ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัว
ที่ลูกค้าเห็นนี่นะจะเป็นชุดสี่คูณสี่ตัวนี้จะเป็นออเดอร์หกถ้าลูกค้าชอบนุ่มๆลอยๆก็จะต้องเป็นทรงออเดอร์หก sub สิบห้าแบรนด์นากาชิใช้ไม้ยี่สิบแต่เป็นโครงปั๊มนะลูกค้าโครงปั๊มก็ดอกห้าร้อยวัตต์ดอกแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบเสียงกลางตัวนี้จะพิเศษขึ้นมาเป็นสี่ร้อยวัตต์เป็นตู้ตัวใหม่เป็นสิบสองนิ้วชุดนี้ก็จะเป็นสี่คูณสี่เป็นสี่คูณสี่กลางสิบสองชุดนี้ก็ลูกค้าก็จะได้ power สองตัว เอ็น เค หนึ่งหกห้า สองตัวเลยนะตัวล่างเป็นระบบสเตอริโอก็จะมี pre เชื่อมต่อคาราโอเกะเล่นบลูทูธเป็นแบรนด์นากาชิหมดเลยนะลูกค้าตัวนี้ก็จะเป็นไมค์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องไมค์เป็นไมค์สองตัวนี้จะเป็นมอกของบริษัทเป็นกล่องอลูมิเนียมนี่เลยนะลูกค้าตัวบนก็จะเป็นตัวรางปลั๊กชุดนี้ก็ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะทุกอย่างพร้อมไปเปิดเลยนะพร้อมหัว Speakon รับประกันเครื่องหนึ่งปีแต่ดอกไม่รับประกันนะ
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอก
ที่ลูกค้าเห็นนี่จะเป็นสี่คูณสี่นะเบสนี่ก็จะเป็นสิบห้านิ้วเป็นโครงปั๊มนะแม่เหล็กหนึ่งร้อยหกสิบดอกห้าร้อยวัตต์เป็นแบรนด์นากาชิเสียงกลางตัวนี้เป็นสิบสองนิ้วนะลูกค้าดอกสามร้อยวัตต์แม่เหล็กหนึ่งร้อยยี่สิบแหลมก็จะเป็นแหลมจรวดแหลมจรวดแม่เหล็กหนึ่งร้อยห้าสิบเพราะว่าก็ใช้ตัวหนึ่งหกห้าพันวัตต์นะตัวบนก็มาขับกลางตัวล่างก็ไปขับเบสปีแบรนด์นากาชิกับปีคาราโอเกะเชื่อมต่อบลูทูธได้ไมค์ลอยคู่เป็นตัวนี้เลยนะชุดนี้ก็ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ลูกค้าต้องออกค่าขนส่งเองนะ
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอัดแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้า
ชุดที่ลูกค้าเห็นก็จะเป็นสี่คูณสี่นะเป็นสิบห้า สี่คูณสี่ตัวนี้จะเป็น sub bass นะตัวนี้จะเป็นรุ่น บี วี ฮะถ้าลูกค้าชอบทรงกระแทกก็ต้องเป็น บี วี อันนี้จะออกเบสหนักๆดอกห้าร้อยวัตต์โครงปั๊มนะเป็นแบรนด์นากาชินะลูกค้าเสียงกลางตัวบนจะเป็นตัวคางหมูสามร้อยวัตต์ตัวบนก็จะเป็นแหลมจรวด power พันวัตต์นะตัวบนตัวล่างเนี่ยก็ตัวเดียวกันคือตัวเดียวกันรุ่นหนึ่งหกห้าแบรนด์นากาชิตัวนี้ก็จะเป็นปีปีคาราโอเกะปีคาราโอเกะก็จะเล่นไมค์ได้สองตัวเหมือนกันเป็นแบรนด์นากาชิเล่นไมค์ได้สองตัวเล่นการ์ด ยู เอส บี ได้เชื่อมต่อบลูทูธได้นะตัวนี้จะเป็นกล่องไมค์นะเป็นไมค์ลอยคู่เป็นกล่องอลูมิเนียมไมค์ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะสายสองเมตรพร้อมหัว Speakon เลยนะลูกค้าพร้อมเปิดได้เลยฮะทั้งชุดเนี่ยจะรับประกันลูกค้าหนึ่งปีนะแต่ดอกไม่รับประกันนะ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยราคานี้ก็ไม่ได้รวมค่าขนส่งนะ
ชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าต แบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมส่วนสัตว์อวบอันแบบเนี้ยถามหน่อยแต่พี่อะชอบไหมชอบไหมชอบไหมถ้าชอบก็บอกไม่ชอบก็บอกไม่ต้องกลัวหรอก
ตัวนี้จะเป็นเบสกระแทกกระแทกเขาเรียกรุ่น บี วี ฮะ เป็นโครงปั๊มดอกของนากาชิ ดอก ห้าร้อย วัตต์แม่เหล็ก หนึ่งร้อยหกสิบ นะ แต่ข้างบนเนี่ยก็จะพิเศษขึ้นมาฮะ เป็นเสียงกลาง สี่ร้อย วัตต์ละ เป็นดอก สิบสอง นิ้วเหมือนกัน แหลมจรวดนี่ก็เป็น สามร้อย วัตต์เหมือนกันฮะ แหลมจรวดแบรนด์นากาชิเหมือนกัน แต่เครื่องปรุงก็คือตัวเดียวกันหมดฮะ สี่คูณสี่ สี่คูณสี่ก็จะใช้พันวัตต์ ตัวล่างก็จะมาขับ sub bass ตัวบนก็จะไปขับกลาง pre คาราโอเกะนะ จะเล่นไมค์ได้ สอง ตัว เล่นการ์ด ยู เอส บี ได้ ก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ ไมค์นี่ตัวนี้ตัวท็อปเลยนะ กล่องไมค์จะเป็นกล่องอลูมิเนียมอย่างนี้เลยนะ เป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นไมค์ลอยคู่นะ จะรับประกันให้ลูกค้า หนึ่ง ปีเฉพาะเครื่องปรุงนะ แต่ดอกไม่รับประกันนะ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย ลูกค้าก็ไม่ราคานี้ไม่รวมค่าขนส่งนะ